เป็นกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน อาสาสมัคร ปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนจำนวน ห้าสิบ รายนะครับ ในลำดับต่อไปงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งส่งผลให้ชุมชนไทยต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่แตกต่างไปจากเดิม ที่ก่อให้เกิดผลกระทบด้านการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน ในการเผชิญหน้าเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำและแก้ปัญหาตามศักยภาพ และความพร้อมของตนเองนะครับ
จริงๆแล้วตำบลสโหนเราเนี่ยตำบล ตำบลค่อนข้างตำบลใหญ่ตำบลหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำมาไปเร็วสโหนจะเป็นเหมือน
โมเดลนะครับ หรือการออกแบบผังน้ำชุมชน โดยใช้ทรัพยากรในชุมชน และสอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาคความสำเร็จในบางชุมชนแล้ว ให้ชุมชนชาวบ้านที่มีความรู้ประสบความสำเร็จมีประสบการณ์ จัดการและพัฒนาน้ำในพื้นที่มาช่วยกัน
ถนน
ถนนสวายครับถนนสวายจะอยู่ต้นน้ำเลยครับ รับรับจากภูสิงห์นะครับ รับจากภูสิงห์รับจากภูเชษฐ์
เอาเกือบเกือบทั้งสี่นี่ครับมันที่นี่ทั้งก้างนะครับทั้งก้างที่รับน้ำ
จะมีคำเผือ
มันเผือ
คำเผือแล้วก็หมู่สิบบ้านไพวัน
หมู่สิบ ครับ
เป็นคลองน้ำครับ คลองคลองส่งเหมือนกับเหมือนกับว่าสำราญเลยครับ
คลองส่งน้ำ
คลองน้ำจากนี่ไปนี่
อ๋อ
คลองห้วยตะมอนไป
อ่ะ ในพื้นที่เรา มันมันมีปัญหาถ่วมแรงอยู่ไหมครับ
ครับ
อ่ะเขา ที่ที่คิดว่าที่มันจะซอย
คิด ที่คิดว่าที่ที่ที่จะทำก็คือ ลอกคลอง แต่ลอกคลองถ้าเราลอกลึกเกินไปมันก็น้ำก็ไม่มีเก็บ ครับครับ
แล้ว